พระอาจารย์ครับตอนตอนที่เรานั่งสมาธิจิตเราตั้งมั่น ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีเหมือน โยมไม่รู้จะใช้คำอะไรมันเป็นเหมือนอาการที่แบบจะคันยิบยับบนใบหน้าบ้าง
อืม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 
บางครั้งก็มีอาการแบบตัวโยกโคลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นี่
แล้วโย
นี่แหละจะเรียกว่าขันธมารน่ะนะ เหมือนอย่างนี้นะ เหมือนไตเล็กๆนะเล็กมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันยิบยิบยิบมันจะเข้าหูบ้างจะเข้าตาบ้างนะ เราก็ต้องมาปัดออก เออปัดแรงก็ไม่ได้กลัวมันตายแต่มันดูเล็กมาก วันหนึ่งว่าเอ๊ะ มันใช่จริงหรือเปล่าอาจารย์อย่างนี้เลยนะ มันใช่จริงหรือเปล่าอาจารย์ที่อาจารย์พูดอาจารย์นึกภาพได้หมดเลยนะอยู่ที่ไหนที่ไหนน่ะพอไม่สนใจนะหายเลย พอไม่สนใจอาการเนี่ยนะหายเลยบอกอ๋อ มันขันธมารเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นะนะพวกเราดูสิอย่าไปใส่ใจนะ
อย่าไปใส่ใจ
พอใส่ใจก็เอาอีกแล้วล่ะเนี่ยก็จะเข้าหูแล้วเออจะเข้าตาอะไรอย่างนี้นะนะมันเบามากด้วยนะ เบามากบางทีก็พอสักพักหนึ่งคันจมูกจามอีกต่างหากนะ เออ
พระอาจารย์อันนี้คือไม่ให้เราไปสนใจมัน
ไม่ไม่สนใจหายเลย
ไม่ให้เราไปสนใจมันให้เราคิดว่ามันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับไปของมันไปเอง
ไม่ต้องพูดคำนี้เลยไม่ต้องสนใจเลยใช่
ไม่ต้องสนใจเลยครับ ได้ครับ
ไม่ต้องพิจารณาเดี๋ยวเกิดดับไม่ต้องพูดอันนี้ เป็นเป็นคำเขาเรียกว่า อ่า มันออฟไซด์ เออมันมันล้ำหน้า มันล้ำหน้าความจริงว่างั้นเถอะไม่ต้องบอกเออเดี๋ยวก็ทุกอย่างเกิดดับไม่ใช่ใครก็รู้ตรงเนี้ย ให้มันเห็นมันเห็นก็เห็นเดี๋ยวนั้นมันดับก็เห็นอ้อ นี่นะ พวกเราเคยเห็นไหมที่โกรธมากที่ทุกข์มากๆพอมันหายพวกเราเคยเห็นไหมล่ะ พอมันหายไปนะพอมันหายไปมันจะปิ้งขึ้นมาเลยนะอ๋อมันก็หายได้เนาะอย่างเงี้ย ครั้งต่อไปมันจะไม่สนใจเลยนะพอเกิดปั๊บมันมันแบบทำไม เหมือนเดิม อย่างเงี้ยนะ จะอยู่นานอยู่ช้าก็เหมือนเดิมจะอยู่นานอยู่เร็วก็เหมือนเดิมอย่างนี้นะนะมันจะไม่เอาเลย จิตเป็นผู้รับรู้จริงๆเลยตรงเนี้ยเหมือนกับอะไรที่อาจารย์เปรียบเทียบเหมือนกับเด็กทำไมอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนกับเด็ก เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เรียนมาก่อนอาตมาไม่ได้เรียนนักธรรมไม่เรียนธรรมะเลยนะกิเลสตัณหาราคะอุปทานไม่รู้เลย นั่งหลับหูหลับตาอย่างเดียวเนี่ยนะ พอมันไปเห็นบ้างก็เห็นยังไง เหมือนกับไฟนะเมื่อก่อนตะเกียงเกียงน้ำมันนะบ้านอาตมาเนี่ยดูบ้านนอกบ้านนอกนะ ตะเกียงน้ำมัน ทีนี้น้องน้องชายน่ะนะ มันจะคานไปจับ ถ้าแม่เลี้ยงแม่ก็จะดึงไว้ ถ้าพี่เห็นพี่ก็จะดึงไว้ไง แต่ทีนี้มันเผลอทีเนี้ยพ่อแม่เผลอน่ะนะมันไปจับไฟตะเกียงนะปั๊บเต็มมือเลยนะ มันร้องไหม แล้วมันจะจับอีกไหม มันรู้ชื่อไหม เออ ที่มาเปรียบเทียบคือตัวอาจารย์ไม่ได้เรียนไง แต่คำว่าจับไฟน่ะนะคือผลของการจับมันคือความร้อน เหมือนกันอาจารย์ไม่รู้หรอกกิเลสตัณหาอาจารย์เพียงแค่ว่าอ๋อ ความทุกข์มันเกิดจากคิดนี่เนาะอย่างเงี้ยนะมันจะไม่แตะต้องอีกเลยมันจะเบื่อเลย เข้าใจไหมไม่ได้คิดมากไม่ได้คิดลึกอะไรเลยนะเพียงแค่คิดถึงแม่เฉยๆนั่นนะคิดดีๆนี่แหละ ทำให้ตัวเองเร่าร้อนได้นั่นนะพอคิดแล้วเป็นไงอยากจะกลับบ้านอยากจะเห็นหน้าเขาใช่ไหม อาจารย์พูดแปลกไหมว่าทำไมไปคิดเรื่องกิเลสตัณหาแต่ทำไมไม่ทุกข์เรื่องคิดถึงพ่อถึงแม่ นะไปธุดงค์พรรษาแรกสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ออกธุดงค์เลยนู่นในกาญจนบุรีไซโยกใหญ่ไซโยกน้อยนู่นนะ พอสงบแล้วก็สงบก็มีความสุขมากมากพอไม่สงบก็คิดถึงแม่อย่างนี้นะนะคิดถึงก็อยากจะกลับไปหาเขาว่าเอ้า แล้วตอนมีสมาธิไม่มีไม่เห็นมีแม่เลย เข้าใจไหม ไอตอนที่อาจารย์ไม่คิดไม่เห็นมีแม่เลยตอนมีสมาธิแม่อยู่ที่ไหน แม่อยู่ที่ไหน เปล่า อยู่ที่ไหน อยู่ที่จิตไม่ใช่เหรอ พออาจารย์ไม่คิดไม่เห็นมีแม่เลยอ่ะพอคิดถึงเขาความรู้สึกเล่าร้อนปุ๊บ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 ขึ้นมามันก็ปิ้งขึ้นมาเลยมันมันไม่มันไม่ไปสุดมันตัดชั่วอย่างเงี้ย อ๋อ แม่อยู่นี่นี่ไงอย่างเงี้ยคำว่าแม่อยู่นี่ก็คือความโกรธเกลียดเกลียดชังก็อยู่ตรงนี้นี่เองอย่างนี้นะนะ ท่องได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์วีผีหลอกบอกให้รู้นะ ไว้เป็นครูสอนไว้ทั้งใหม่เก่าว่าได้มีพระธุดงค์หลายองค์เจ้าพากันเข้าป่าช้าแสนน่ากลัวในคืนแรกไม่รู้เหมือหรือจ่าไม่มีใครนำพานำพาหรือว่ามั่วหลับสบายปางตายไม่รู้ตัวพอรุ่งเช้าทุกคนคงสบายแต่พอวันที่สองมองรอบข้างช่างอ้างว้างพาหนีคงไม่สายพอมาคิดอีกทีคงน่าอายพระกลัวผีหนีไปคงอายคน ในคืนแรกผีไม่หลอกบอกในท่านทั้งกลางวันกลางคืนยืนจะงนคืนที่สองผีหลอกหลอกทุกคนแต่พอหลับผีก็หลับตามตามกัน กลางวันเห็นตอไม้เป็นตอไม้กลางคืนเห็นเป็นผีนี่แสบสันใครกันแน่ที่หลอกหลอกทุกวัน อ้อตัวฉันนี่เองน่าเกรงกลัวมีผีโลภผีโกรธและผีหลงผีทนงผีดีและผีชั่ว ผีไหนๆก็ไม่เท่าเจ้าหลอกตัวผีมีจริงยังต้องกลัวตัวเราเอ่ยใช่ไหม ก็อาจารย์ไปธุดงค์ไปที่ป่าช้าแต่ไม่รู้ป่าช้าไง หลับสบายเลยนะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วใครจะไปสำรวจที่ไหนอ่ะ เออพอตื่นขึ้นมาเริ่มร้องแต่ตื่นสว่างแล้วนะเอาตายเรานอนป่าช้านี่วะนะเอาละคืนที่สองเริ่มแล้ว เออกิ่งไม้หักกลางคืนก็เป็นผีเลยนะ ตอไม้กลางวันกลางวันก็เป็นตอไม้เดินโดนดุดงเดินโกงไปไหนกลับไปกลับมาเนี่ยแต่กลางคืนเนี่ยตอไม้เดิมมันแหละเหลือบไปมองเห็นขนลุกซ่า ใช่ไหมนอนก็ต้องนอนตะแคงก็ไม่ได้กลัวเขาจะมานอนข้างๆกลัวเขาจะจับตูด ต้องนอนหงายละอ่ะมึงจะมาจะได้เห็นหน้ากันเห็นตากันนู่นน่ะ แล้วคืนแรกทำไมไม่คิดอย่างนี้ทำไม ไม่รู้ผีอยู่ไหน นี่ไงนี่แหละเขาเรียกปัจจนาไม่ใช่คิดล่วงหน้านะเห็นในปัจจุบันนี่นะ อ๋อเวลาหลับผีก็หลับตามก็บอกแล้วไง นี่แหละคือผีอ่ะมาจากนี้ก็ต่อยอดไปถึงอ้าวถ้าเราไม่คิดจะโกรธไหม ไม่คิดจะรักไหม เนี่ยมาจากตัวเราหมดเลย เห็นไหม สิ่งที่ว่านี่มันเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์มวลหมดเลยนะที่อาจารย์พูดเนี่ยประสบการณ์จิต อืมรากไม้เนี่ยนะกลางวันเดินจงกรมไปเนี่ยมันรากไม้ก็เป็นรากไม้นะ กลางคืนน่ะมันไฟเทียนน่ะแวบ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 น่ะนะมันมันไม่เห็นไม่ชัดมันเป็นอะไรรากไม้ เอองู <laughs> โอ้ยอาจารย์นี่เกลียดมากๆเลยนะเกลียดจิตเนี่ยนะโอ้ยหลอกได้เนาะเนี่ยเหลือไปเห็นตอไม้เนี่ยดำทะมึนอยู่ขนลุกซ่าคุณนะ เออ ดูได้งงไหมพวกเรางงไหม พระบางองค์นะเป็นนักมวยด้วยเป็นนักมวยเก่งด้วยนะ ขี้แตกใส่กดนะพวกเรา <laughs> ขี้แตกใส่ผ้าขี้ผู้ใหญ่มันจะเหม็นขนาดไหนไปซักก็ยังไม่หายนะพวกเราคือปิดหมดเลยว่างั้นเขากลัวผีนะนะ เพื่อนองหนึ่งตายแล้ว เพื่อนองนี้เขาไม่เคยกลัวผี วันนั้น ท่านก็ เอาไปกวาดมันมีเขาเรียกเบ้านะภาษาอีสานนะ คนใครก็เป็นคนอีสานบ้างเนี่ยไม่มีสักคนแต่จริงคนอีสานนั่นเยอะนะนะ เป็นเบ้านะเนี่ยเขาทำเงี้ยเอาศพเข้าไปอยู่ในนี่แล้วก็เอาปูนพอกเนี่ยมันข้างบนก็ มันน่านั่งน่านอนนะ เออต้องสองเมตรนั่นนะท่านก็เอาไม้กวาดไปกวาดแล้วก็เอาไม้เท้าไปกระทุ้งเอาไม้กวาดนะ มาแรงเสียมานั่งน้ำเด้อ ตอนเย็นจะมานั่งสมาธิด้วยนะว่างั้น พอไปท้าทายแกนั้นนะ แกกลัวกลัวไม่เคยกลัวเลยแกกลัวมากๆเลยเราอาจารย์ก็รู้อีกต่างหากว่าท่านไม่ได้ไปแน่นอนจะว่างี้นะ ไม่ได้ไปเลยดูสิ ถ้าไม่ท้าทายไม่เป็นไรมันน่านั่งนะพวกเรานะ แต่ว่าพอท้าทายนะผีเล่นงานเลยว่างั้นเถอะแต่ผีไม่ไม่ได้ไม่ได้หลอกเราหรอกเราเนี่ยหลอกเองอ่ะ ผีมีจริงอ่ะมีจริง มันไปบอกชาวบ้านมันหมาเห่าทั่วบ้านเลย เออพวกเราไปบุกป่าช้าน่ะหมาเห่าทั่วบ้านเลยนั่นนะ ก็ปิ้งทันทีเลยว่าอ๋อนี่เนี่ยเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะสมมตินะ กำลังฟังอาจารย์เนี่ยมีคนโยนเชือกเข้ามากลางวงน่ะเป็นไง อะไร งู แล้วมันมันพิจารณาไหมว่าอะไรนะตกลงมีไหม ทำไมมันขนาดนั้นพี่น้องมันน่าแค้นไหม นู่นน่ะตกใจหน่อยใช่ไหม เฮ้ยงูอย่างเงี้ยนะ แปลกไหมขนาดนั้นเลยนะ เนี่ยถ้าไม่มีสมาธินะถ้าสมาธิมันจะเอ้ยไม่สนใจได้ยินขนาดไหนก็ช่างมันจะรู้เลยรู้โดยไม่ต้องมอง เอออาจารย์เผาไม้ไผ่ดัดไม้ไผ่มันตรงนะ เผาไฟเนี่ยนะมันระเบิดตุ้มโยมอยู่ไกลๆยังสะดุ้ง เออมีหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นผู้พันท่านสะดุ้งอย่างแรงเนี่ยท่านเป็นตำรวจทหารมาก่อนว่างั้น พันเอก ท่านตกใจท่านเหมือนกับท่านไปยิงนั่นนะไปสู้รบมันนะแต่อาจารย์เฉย ได้ยินเสียงอะไรโคมคามหนึ่งเขามองก็ไปหมดนะแต่อาจารย์เฉยอย่างนี้นะ เพราะว่ามันลึกๆมันมันรู้เลยมันรู้ขณะที่กระทบปั๊บมันนะมันรู้เลย เนี่ยสรุปแล้วก็คือเราหมดเลยอ้าวทีนี้หลักฐานแล้วนะที่อาจารย์พูดเนี่ยนะหลักฐานก็คือ โลโภโทโสจะโมโหจะปริสังปาปเกตสังหิงสันติอัตตสัมพุตาตจะสลังวสัมบลังหลักฐานแล้วนะความโลภความโกรธความหลงเกิดจากตัวเราเองย่อมเบียดเบียนผู้มีใจชั่วดูดขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น เห็นไหม แต่อาจารย์เห็นก่อนที่จะมาเห็นตำมาเห็นคาถาบทนี้ เห็นไหมมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเรื่องปริยัตินะปริปริยัติมันอยู่ที่นี่ อาจารย์เห็นก่อน นี่ปีที่สองเขามาเรียนเนี่ยนี่นะโอโลโพโตโซเนี่ยนะแต่อาจารย์เห็นตั้งนานแล้ว เออ นอนหลับโกรธใครไหม ไม่ได้โกรธใครรักใครไหม แต่พอคิดขึ้นมาเอาไหม <laughs> เป็นอีกไหม ตกลงเป็นที่ใคร เนี่ยนั่นแหละเรียกวิปัสสนา เข้าใจไหมไม่ได้คิดล่วงหน้าไม่ได้คิดตามหลังแต่เห็นขนาดนั้นมันแสดงให้เห็นเลยแสดงอ๋ออย่างนี้นะอ๋อต่อไปเชื่ออย่างนี้เลยนะโทษโทษนะ ภาษาเราก็จะเชื่อมึงอย่ามาหลอกกูว่าอย่างนี้เลยนะ พอมันจะคิดขึ้นมาเชื่อมึงอย่ามาหลอกกูอย่างนี้เลยนะ นี่ก็เรียกวิปัสสนาไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยทำสมถะอย่างเดียวเนี่ยแหละ นะ